สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูว่าเครื่องตัดหญ้าที่เราใช้แล้วนะครับ เราต้องหมั่นทำความสะอาดเขาครับท่านผู้ชม ก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ยนะครับใช้สกอตไบรท์อย่างเงี้ยครับขัดเปรียบเทียบครับนี่เจ้าตัวนี้ที่เราล้างแล้วครับ เจ้าตัวนี้ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าเราล้างแล้วจะสะอาดครับ พวกน็อตพวกนี้เขาจะไม่เป็นขี้เกลือนะครับ เราล้างเสร็จแล้วเราก็มาขยับน็อตดูครับ ให้น็อตเขาขยับได้บ้างนะครับ เพื่อว่าน็อตเขาจะไม่ได้ล็อกนะครับ ถ้าว่าเราไม่ขยับน็อตของเขาเนี่ยเขาเป็นขี้เกลือแล้วน็อตจะโดนล็อกทีนี้เราเวลาซ่อมทีหลังจะยากครับ ขันน็อตน็อตนี่ขาดเลยนะครับ แบบนี้ครับหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับนี่ผมก็คงจะไปล้างครับ เครื่องนี้ยังนี่ดูความสกปรกของครับนี่ครับนี่ความสกปรกของเขา นี่ครับ จะเป็นฝุ่นติดหมดเลย เดี๋ยวเราเอาน้ำมันล้างครับ น้ำมันล้างเครื่องนี้เหมือนกันในเครื่องนี้ก็จะดัดแปลงมาครับ เป็นเครื่องไอ้ก้านของนี้จะเป็นก้านของ Honda ครับนี่ครับ ก้านตัวนี้ก้าน Honda นะครับ สามารถสวมกันได้ครับของ Honda ครับ อย่างเครื่อง Honda ผมก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เก็บไว้นะครับ คิดว่าคงไม่ซ่อมครับ จะซื้อเครื่อง Honda มาสวมเอาครับ เพราะว่าเครื่อง Honda ก็สมัยนี้ไม่แพงแล้วครับ น่าจะเป็น Honda แบบ Honda Thailand หรือ Honda China นี่ครับ ตอนหลังๆเนี่ยผมมาใช้เครื่องเจ้าตัวนี้ครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์เขาเรียกว่ารหัส 411 นะครับทำไมผมมาเลือกใช้ตัวนี้ เจ้าเครื่องแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบมากีต้าแบบนี้นะครับ เครื่องของเขาจะรอบจัดนะครับ รอบแรงนะครับ ยี่ห้อก็มิตซูฟูจินะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ผมซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาเปลี่ยนเอาครับ มีอยู่ใน Lazada หรือใน Shopee ครับเจ้าลานตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ครับ ราคาไม่แพงครับประมาณ104 บาทเนี่ยประมาณนี้แหละครับเจ้าตัวนี้นะพร้อมส่งเรียบร้อย104 บาทก็ถือว่าใช้ได้ครับ เจ้าตัวนี้เขาสายตัวนี้เขาจะไม่ค่อยทนนะครับลานตัวนี้นะครับ ถ้าลานเสียเราไม่ต้องซ่อมครับ ซ่อมก็ประมาณเกือบ100 บาทครับ สู้ละเราไปซื้อใหม่มาใส่ดีกว่าครับ เวลาสายขาดด้านในไม่ต้องซ่อมครับ ซื้อใหม่มาเลยครับ เวลาเราซ่อมก็ประมาณ100เนี่ยนะครับ ก็ทำไมถึงผมมาตอนหลังๆผมมาเลือกใช้เครื่องแบบนี้ เราซื้อเครื่องแบบนี้มาเพื่อว่าอะไรมันจะจูนกันได้ครับ แต่ถ้าเราซื้อเครื่องแตกต่างนี่อะไร น็อตพวกนี้เขาจะจูนกันไม่ได้นะครับ เราสามารถ เอาถ้าเครื่องเขาพังเราก็สามารถที่จะขันน็อตขันอะไรที่ใช้ได้เอา มาดัดแปลงได้ครับ เครื่องพวกนี้จะไม่แพงนะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนเราไม่มีทางเลือกที่จะซื้อนะครับ ตอนหลังๆผมมาลองซื้อ Lazada ดู Shopee ดูก็ เครื่องพวกนี้ก็ใช้ได้ครับ ราคาประมาณ ต่อเครื่องหนึ่งประมาณ 1,700 กับ 4 บาทนะครับ เครื่องพวกนี้นะครับ พร้อมส่งนะครับ ส่งเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาทดลองใช้ก็ จนน้ำมันหมดถังเขาเครื่องเขาก็ไม่น็อกนะครับ แต่เราใส่น้ำมัน2ที ก็ ประมาณ1ฝา2ฝานี้ก็ได้ครับนี่ฝานี้ครับกะประมาณนะครับ นี่สองฝาแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ฝาตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น เรากะว่าให้มันสองฝาขนาดนี้นะครับ แต่หาฝาอื่นมาใส่เอานะครับ หาฝาอื่นมากรองเอานะครับท่านผู้ชม ฝาอื่นมากรองเอาขนาดนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็น่าจะเป็นฝาพวก น้ำมัน2ทีนะครับ ผม ใช้น้ำมัน2ทีไดเกลนะครับเพราะฝาของเขาจะใหญ่นะครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมถ้าจะใช้ยี่ห้อ อื่นก็ได้นะครับมา2ทีนะครับ วันนี้ผมคงจะล้างเขาครับสองฝาแบบนี้นะสองฝาต่อน้ำมันเบนซิน1 ลิตรนะครับ ใส่เต็มถังนี่ก็ใช้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เครื่องพวกนี้เขาจะกินน้ำมันบ้างเล็กน้อย แต่ข้อดีของเขารอบเขาจัดเวลาเราใช้สายเอ็นนี่รอบเขาจะตีได้แรงมากครับ แต่ถ้าไปใช้เครื่องอื่นนี้สายเอ็นจะไม่สู้นะครับท่านผู้ชม จะขับสายเอ็นไม่ไหวครับ ผมทดลองใช้เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เจ้าตัวนี้ก็ทนนะครับ นี่ไม่ใช่มากิต้าแท้นะครับ ก็เป็น มิตซูสมัยนั้นเป็น มิตซูพาวเวอร์ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะเจ้าตูบร้องอ่ะ ผมคงจะ ล้าง ข้างนอกครับ ไม่ได้ล้างข้างในนะครับ เพราะว่าล้างพวกนี้นะครับ ด้านในนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สงสัยว่า น็อตหลวมหรือน็อตจะหายอะไรสักอย่างนะดูครับ นี่ครับ ต้องแกะดูครับ นี่ถ้าเราไม่เช็คนะครับ เราไปใช้หน้างานนี่ เผลอๆน็อตหายนี่ลำบากแน่นะครับ ถ้าเราไป เครื่องตัดหญ้าไปเครื่องเดียวนี่ลำบากเลยละครับ ทำงานไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูครับว่าอะไรเขาหายครับ นี่ครับดูครับ พวกนี้มันจะ น็อตเขาจะหลวมนะครับ บางครั้งนะครับ เรามาดูกันครับ ต้องนี่ครับดูเป็นฝุ่นหมดเลยครับนี่คราบฝุ่นต้องล้างครับ เรามาแกะดูครับว่า เหตุใดเขาหลวมเพราะเหตุใดนะครับ อะไรหักหรือเปล่านะครับ บางครั้งเราก็ถอยหลังไปชนตอไม้ตออะไรเนี่ยครับ นี่แสดงว่า เจ้านี่หลวมครับต้องขันเจ้าตัวนี้แน่นอนเลยครับนี่ครับ โอ้โหหลวมมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห หลวมมากเลยครับ หลวมเยอะเลยครับ เราใช้ไปมันน็อตเขาจะ ถอนตัวครับ ใช้ได้แล้วครับ แข็งแล้วครับ ทีนี้เราก็ จะล้างเขาครับล้างมุมนี้แหละครับ ใช้น้ำมันเบนซินนี่แหละครับ น้ำมันเบนซินล้างครับโอ้ เยอะไป <laughs> เยอะไป ขอแบ่งหน่อยครับเบนซินขอแบ่งหน่อย แม่จะตูบร้องเลยครับ มาดูกันครับว่าเราล้างกันแบบไหนล้างแบบง่ายๆนี่นะครับคุณผู้ชม ล้างกันแบบง่ายๆนะครับ แม่ไล่จะตูบไม่ได้ครับเสียงเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ขอโทษด้วยครับที่ เจ้า ตูบร้องครับ พอดีว่า นี่ครับ เจ้าตูบพวกนี้มันมาหน้าบ้านนี่นะครับ มาในบ้านเลยเห่าแล้วครับเดี๋ยวผมขอ ปิดคลิปไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปไล่เจ้าตูบนะครับ เอาละครับมาต่อคลิปมาเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เก็บเจ้าตูบเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เก็บไว้ในห้องแล้วครับไม่ให้มันเห็นกันครับมันเห่า <laughs> นี่ครับล้างแบบนี้ครับท่านผู้ชม ถอยกล้องหน่อยครับ ถ้ามีลมก็เป่าลมได้ครับนี่ นอนไปหน่อยครับ เพื่อ ความสะอาดครับ นี่ครับดูครับ จะเป็น เกอะมาเลยครับ เท่านี้เราก็สบายแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็คงจะมาเก็บไล่น็อตตรงนี้ครับ น็อตพวกนี้หลวมหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ขนาดนี้ก็ยังหลวมเลยนะครับ นี่ครับ เราก็ล้างพวกนี้ครับ ล้างไปเป่าไปครับ ตรงนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับการล้าง ส่วนพวกล้างหัวเทียนเราก็เปิดหัวเทียนล้างครับท่านผู้ชม หัวเทียนเปิดล้างไหมก็เปิดล้างอยู่ครับ มาล้างเจ้าตรงนี้ด้วยนะครับ พวกหม้อกรองนี่นะครับน้ำมันตรงนี้มา หม้อกรอง พวกกรองอากาศครับ เจ้ากรองอากาศนี่ต้องล้าง เป็นฝุ่นมากครับดำปีแล้วครับนี่ครับ ผึ่งให้โอ้ปิววันเลย ผึ่งให้แห้งครับ มาล้างจากตรงนี้ ล้างลงตรงนี้แหละครับ ล้างแบบนี้ครับ ล้างเอาฝุ่นออกครับ เราไปหน้างานนี่สบายเลยครับ ยากมากนะครับที่จะติดขัดนะครับถ้าทำแบบนี้ครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยมีครับ เรื่องติดขัดเรื่องว่า สตาร์ทแล้วไม่ติดไม่ค่อยจะมีครับเพราะผมทำแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมใช้เครื่องเยอะนะครับเพราะว่าบางครั้ง เราเอาไปในทั้งสองเครื่องครับเราไม่มีเวลาซ่อมครับ บางครั้งเขาก็ มีการติดขัดเหมือนกันครับ ขนาดนี้ก็ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาเช็คหัวเทียนด้วยนะครับ เรามาดูหัวเทียนกันว่า หัวเทียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนมากทำงานช่างก็จะดูคลิปยาวๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราดูคลิปสั้นก็ เราก็จะดูไม่รู้เรื่องครับท่านผู้ชม นี่ดำปีเหมือนกันครับล้างแล้วครับ ดำมากครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเป่าครับท่านผู้ชม เท่านี้ไม่พอยังไม่ขาวยังไม่ขาวก็ใช้พวก กระดาษทรายครับ กระดาษทรายแบบนี้นะครับท่านผู้ชม กระดาษทรายแบบนี้ขัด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 เพื่อ ให้พวก คราบดำๆนี้เขาติดในหัวเทียนเขาออกครับ เวลาเขาทำงานเขาจะได้ spark ดีขึ้นนะครับการ spark ของหัวเทียนจะดีขึ้นครับ ข้างในต้องทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่บางครั้งผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะทำแบบนี้แหละครับ เครื่องยนต์ที่เราไปใช้หน้างานก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับ เป่าหน่อยครับเป่าหน่อย ผ่านครับผ่าน ใส่เข้าไปครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้ ต่อไปเราก็จะ น็อตทุกตัวก็ อีกสักครู่เราก็คงจะไล่น็อตทุกตัวนะครับ ว่าเขาหลวมไหมนะครับ ขนาดว่าน็อต คาร์บูเรเตอร์ยังหลวมเลยครับ แน่นแล้วตัวนี้แน่นครับ แต่นี่หลวมตัวนี้หลวมครับอ้าว ต่อไปก็จะ มีอะไรเอ่ยน็อตอะไรหลวมเปล่า จะตรงนี้ไม่หลวมนะไม่หลวมครับตัวนี้ไม่หลวม ก็ไม่มีอะไรครับทำความสะอาดก็มีเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ประกอบจากตัวนี้เข้าไป อ้าวขันเข้าไปครับ เราทำบ่อยๆเราก็จะมีความจำนะครับท่านผู้ชม พวกล้างพวกนี้เราก็ต้องล้างเองครับ เพราะว่าบางครั้ง เราไปหาช่างเขาล้างให้เขาคงจะ <laughs> ไม่ล้างให้เราหรอกครับ <laughs> ส่วนมากเขาจะซ่อมอย่างเดียวครับเขาไม่ได้ล้างครับ งานนิดๆหน่อยๆเราก็ทำเองนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็ ใส่พวก นี้เข้าไป หม้อกรองอากาศ ผมก็กรองฝุ่นนะครับ นี่ พวกนี้ผมก็หามาทดแทนแล้วครับ ของแท้เขาไม่ละเอียดครับ ใช้ได้ครับนี่ครับใส่เข้าไป ขันเข้าไปเหมือนเดิม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเราก็จะไม่รู้ว่า น็อตคาร์บูเรเตอร์หลวมนะครับเราจะไม่รู้เลยครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการ กับหน้ากล้องเลย <laughs> เอา ไอ้ขันน็อตตัวนี้เห็นไหมครับ หลวมเหมือนกันครับ ขันให้ทุกตัวครับ ทำงานคนเดียวครับ <laughs> กล้องกลับไปกลับมาครับเวียนหัว นี่หลวมครับนี่ครับด้านนี้ครับหลวม ดีครับที่เราเจอครับขันเข้าไป เช็คน็อตทุกตัว เดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คน็อตเจ้าตัวนี้ด้วยครับ เดี๋ยวขอหมุนกล้องครับ ปรับขาครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ต้อง นี่ต้องหมุนออก ใช้ได้ครับหมุนเข้าไป หมุนออก ใช้ได้ครับ จากนี้ตัวเบอร์ใหญ่ครับเดี๋ยว หาเบอร์ใหญ่มาครับ เจ้าตรงนี้ก็ขันดูครับท่านผู้ชม เห็นน็อตตัวนี้ ขันออกดูขันออกแล้วขันเข้าครับ เพื่อให้น็อตเขาขยับบ้างนะครับ เพราะว่าขี้เกลือเขาจะไม่ได้ล็อกครับ เอาใช้ได้ครับ ผ่าน เป็นอันว่า เจ้าเครื่องตัวนี้ก็ เช็คน็อตก็สำเร็จครับ เดี๋ยวไปเช็คน็อตตรงนี้ครับว่าเป็นไงบ้าง อันตรงนี้แน่นครับ แน่นอยู่ครับ โอเค ผ่านครับผ่าน แล้วก็มารื้อเหมือนกันครับน็อตตัวนี้ด้วยครับ หมุนออกหมุนเข้า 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 ใช้ได้ครับด้านล่างเหมือนกันครับด้านล่างอีก2ตัว เห็นไหมครับ ด้านล่าง2ตัวครับ หมุนออกแล้วหมุนเข้า ขยับดูครับ เพื่อไม่ให้น็อตเขาเป็นขี้เกลือครับ แบบนี้ครับ ปืด ปืดสองรอบสามรอบนะครับหมุนดูครับ เอาใช้ได้ครับ ผ่าน น็อตทุกตัวสำเร็จ โอ้ ก็ เสร็จไปแล้วครับเครื่องนี้ เดี๋ยวยังอีกเครื่องนี้ครับเครื่องนี้ยังไม่ได้เช็คครับเดี๋ยวต้องล้างน้ำก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาล้างน้ำมันเบนซินนะครับท่านผู้ชม โอ้กินเวลาท่านผู้ชมไป20 นาที เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะ อำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มองหน้ามองตาครับท่านผู้ชมสบายครับคลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs>